สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อว่าโยโคโซจิซึเรียวคุชิโจสกิโนเคียวซิสึเอะตอนที่ 5 ถึงตอนที่ 8 นะครับผมวันนี้ผมไม่ได้มาสปอยคนเดียวนะครับก็มาสปอยกับช่องแจ็ค Channel Ful Fong แล้วก็Yahato นะครับผมก็ไปดูสปอยกันได้เลย
เมื่อเปิดเรื่องมาเนี่ยเราจะพบกับตัวของซากุระเนี่ยที่กำลังหนีตัวของอายาโนะโคจิคุงอยู่นะครับเพราะว่าตัวของซากุระเนี่ยไม่อยากมีส่วนร่วมกับใครทั้งนั้นนะครับและแล้วก็ตัดภาพมาอีกวันนึงนะครับซากุระเนี่ยก็ได้ชวนอายาโนะโคจิกับคุชิดะเนี่ยมาซ่อมกล้องถ่ายรูปที่ทำพังไปก่อนหน้านี้นะครับก็ตัดไปที่หน้าเคาน์เตอร์นะครับตัวของซากุระเนี่ยรู้สึกกังวลมากนะครับเพราะว่าหน้าคนขายเนี่ยหรือว่าหน้าคนรับซ่อมเนี่ยมันช่างแบบว่าเหมือนโรคจิตเห็นๆนะครับดูยังไงก็โรคจิตเห็นๆนะครับซึ่งตัวของอายาโนะโคจิคุงเนี่ยก็บอกว่ากูยืนเมื่อยแล้วนะครับมาสะสางกันให้จบกันดีกว่าจากนั้นนะครับตัวของอายาโนะโคจิคุงเนี่ยก็ปล่อยฮาคิราชันไปหนึ่งจังหวะนะครับทำให้เจ้าของร้านเนี่ยเวอร์ไปแวบหนึ่งเมื่อกี้ไม่นับนะครับเอาใหม่เพราะว่าตัวของเจ้าของร้านโรคจิตเนี่ยบอกให้ตัวของซากุระเนี่ยกรอกที่อยู่ของซากุระเนี่ยลงไปในใบที่แจ้งรับคืนนะครับแต่ว่าตัวของซากุระเนี่ยไม่ค่อยอยากจะกรอกเท่าไหร่นะครับพระเอกเนี่ยเลยอาสานะครับว่าถ้ากล้องซ่อมเสร็จแล้วนะครับให้ส่งมาที่ที่อยู่ของเขาแทนนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับทั้ง3คนเนี่ยก็มานั่งจิบชาคลายเครียดกันซะหน่อยนะครับคุชิดะเนี่ยรู้หน้าที่นะครับว่าจะต้องปล่อยให้ซากุระกับอายาโนะโคจิเนี่ยนั่งคุยกันซะหน่อยนะครับก็เลยอ้างว่าจะไปล้างมือซะหน่อยอะไรอย่างนี้พอสบโอกาสที่ซากุระได้คุยกับอายาโนะโคจิแล้วนะครับตัวของซากุระเนี่ยก็ได้ถามอายาโนะโคจิว่าตัวของเธอเนี่ยควรทำยังไงกับเรื่องของซูโดดีนะครับพระเอกเนี่ยเลยตอบว่าเธอเนี่ยจะทำยังไงก็แล้วแต่เธอเลยนะครับทำเรื่องที่เธอเนี่ยต้องการที่จะทำมากกว่าที่จะฝืนใจทำเรื่องในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากทำนะครับซึ่งมันแบบว่าโคตรคมเลยอะครับก็ตามมาที่หอพักของคุชิดะนะครับคุชิดะเนี่ยก็ได้เจอรูปของซากุระที่แต่งตัวค่อนข้างจะโชว์เนื้อชัวตัวในห้องของตัวเองนะครับจากนั้นครับภาพก็ตัดมาที่ห้องสภานักเรียนนะครับทุกคนเนี่ยกำลังหน้าขมึงเต้งตึงกันเลยนะฮะนั่งคิดอะไรกันมากขนาดนั้นเลยอย่างนั้นซึ่งก็มาคุยกันเรื่องการทะเลาะวิวาทของซูโดเหมือนเดิมนะครับระหว่างห้อง D กับห้อง C นะครับจากนั้นอายาโนะโคจิกับโฮริคิตะนะครับก็คุยกันถึงเรื่องการแก้ตัวของซูโดนะครับจากนั้นการประชุมก็เริ่มต้นขึ้นมานะครับว่าจะยังไงกับซูโดดีนะครับพี่สาวหัวม่วงคนนี้นะครับก็มีชื่อว่าทาจิบานะนะครับเป็นเลขาของสภานักเรียนนะเมื่อการประชุมเริ่มขึ้นนะครับ3คนที่มาจากห้อง C เนี่ยก็ยังยืนกรานคำยืนยันนะครับว่าตัวของซูโดเนี่ยเป็นคนเริ่มเปิดฉากต่อยตีก่อนนะซึ่งตัวของซูโดเนี่ยก็ยังให้การคำยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าฉันไม่ได้ทำจริงๆซึ่งต่างฝ่ายต่างไม่ยอมรับกันแบบนี้นะครับเรื่องก็ไม่จบสักทีนะครับทางสภานักเรียนเนี่ยจึงต้องพิจารณาเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีหลักฐานว่าตัวของซูโดเนี่ยเป็นคนลงมือก่อนเนี่ยตัวของซูโดเนี่ยก็จะมีความผิดแทนนะครับซึ่งตัวของโฮริคิตะเนี่ยก็ได้แต่นิ่งเงียบนะครับซึ่งตัวของอายาโนะโคจิคุงก็ได้สังเกตเห็นนะครับก็ได้ทำอะไรบางอย่างกับโฮริคิตะนะครับสิ่งนั้นก็คือ จากนั้นนะครับสติของโฮริคิตะเนี่ยก็ได้กลับมานะครับแล้วก็คงคิดอยู่ในใจว่าพระเอกเนี่ยมึงทำเพื่อซึ่งตัวของอายาโนะโคจิก็ได้บอกโฮริคิตะว่าถ้าเกิดเธอไม่ยอมทำอะไรแล้วก็พวกเราจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้นะ
คือจริงๆเนี่ยนางเอกก็ได้ถามพวกที่โดนกระทำว่าเรื่องมันเป็นยังไงนะครับและไอ้พวกเนี้ยก็แถไปเรื่อยนะครับพระเอกก็คิดว่า เป็นคำตอบที่มันเตรียมมานั่นเองนะครับรู้ดีนะเนี่ยโฮริคิตะเนี่ยก็บอกว่ามีคนเห็นเหตุการณ์นั่นเองนะครับก็คือซากุระไอรีนั่นเองนะครับไอซากุระเนี่ยก็ได้บอกว่าฉันเห็นพวกห้องซีไปทำซูโดเขาก่อนนั่นเองนะครับแต่ไออาจารย์แว่นเนี่ยก็ไม่เชื่อนะครับผมแต่นางเอกเนี่ยก็บอกว่ามีหลักฐานอยู่แต่ไอแว่นนี่ก็ไม่เชื่อนะครับไอซากุระเนี่ยก็ได้บอกว่ามีหลักฐานอยู่จริงหลักฐานที่ว่าคือไฟล์ไดนั่นเองนะครับซากุระเนี่ยก็ได้บอกว่าได้ถ่ายรูปเล่นนะครับแต่กลับติดรูปพวกห้องซีไปทำร้ายซูโดนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับไอแว่นเนี่ยก็ได้บอกว่าพักการเรียนซูโด2อาทิตย์เป็นไงและพวกห้องซีเนี่ยก็พักการเรียน1อาทิตย์นะครับแต่นางเอกก็บอกว่าซูโดไม่มีความผิดเพราะมันไม่ได้บังเอิญเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับแต่พวกห้องซีเนี่ยมันจัดฉากขึ้นมานะครับก็เป็นอันว่าการตัดสินเนี่ยพรุ่งนี้เวลาตี 4นั่นเองนะครับถ้าหากว่าฝ่ายตรงข้ามโกหกหรือว่ามาสารภาพเองแล้วก็จะใช้มาตรการไล่ออกนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ออกกันมานะครับหัวหน้าสภานักเรียนเนี่ยก็ได้ออกมาแล้วก็บอกกับพระเอกว่ามีแผนอะไรอยู่หรือเปล่าแต่พระเอกเลยก็บอกว่าไม่มีนะครับผมนายพิสูจน์ได้แน่นะ
ตัดภาพมาที่ซากุระที่กำลังเลื่อนดูคอมเมนต์อยู่ในห้องน้ำอยู่ ในโพสต์ของเธอมีแต่คอมเมนต์ที่แม่งโคตรจะโรคจิตอยู่ทำให้ซากุระรับไม่ได้เป็นอย่างมากตัดภาพมาตอนเช้าซากุระที่กำลังเปิดจดหมาย โดยในจดหมายนั้นมีแต่รูปของซากุระเต็มไปหมดเลย และพระเอกกับโฮริคิตะก็กำลังวางแผนบางอย่างอยู่นั่นเอง หลังจากนั้นพระเอกก็ได้เข้าไปคุยกับซากุระว่าเพราะเธอเลยช่วยห้องดีเอาไว้ได้ แต่ซากุระนั้นกลับกังวลบางอย่างอยู่ แล้วก็มีข้อความเด้งขึ้นมา ข้อความนั้นเป็นข้อความจากคุชิดะเตรียมการเสร็จเรียบร้อยนั่นเอง ตัดภาพมาที่นักเรียนจากห้อง C ก็กำลังมาที่ตึกวิเศษโดยคำขอร้องจากคุชิดะ แล้วพวกเขาก็เจอกับพระเอก พระเอกก็ได้บอกว่าคุชิดะไม่มาหรอก เพราะไอ้พระเอกได้ไปขอร้องคุชิดะให้ส่งเมลไปโกหกนักเรียนห้อง C และไอ้พวกนี้ก็ได้บอกว่าพวกเขาไม่ผิดทันใดนั้นเองโฮริคิตะก็ได้บอกว่านั่นคืออะไร พวกนักเรียนห้อง C ก็เหลือบไปเห็นกล้องวงจรปิด พวกเขาจึงตระหนักได้ว่ามันคงมีคลิปวิดีโอที่เป็นหลักฐานอยู่แง้มๆและเป็นไปได้ว่าพวกเขาจะต้องถูกไล่ออก แต่ก็ยังมีสิ่งที่จะช่วยให้ห้อง C และห้อง D รอดทั้งสองฝ่าย นั่นก็คือให้ห้อง C ยกเลิกคำร้องเรียนทันใดนั้นเองไอ้หัวเขียวก็กำลังจะหยิบมือถือขึ้นมาเพื่อโทรหาหัวหน้าพวกมันนั่นเอง แต่โฮริคิตะก็แย่งโทรศัพท์มา มันเลยทำให้ไอ้หัวเขียวโกรธและเขาก็ง้างหมัดเตรียมที่จะจิ้มทะลวงข้ามศตวรรษโฮริคิตะ แต่ทว่าโฮริคิตะก็เอ่ยออกมาว่าคิดดีแล้วแน่หรือ และเขาก็เหลือบไปเห็นกล้องวงจรปิด เขาจึงยอมปล่อยโฮริคิตะไป หลังจากนั้นก็ตัดภาพมาที่ซากุระที่กำลังเดินหนีใครบางคนอยู่ ซากุระก็ได้เรียกโทรหาอายโนโคจิคุง แต่สายก็ตัดไป เพราะซากุระกำลังโดนโรคจิตจับอยู่นั่นเอง ไอ้โรคจิตคนนี้คือคนที่มาจากร้านซ่อมกล้องนั่นเอง เมื่อผ่านไปได้สักพักพระเอกก็ได้โผล่มาแล้วถ่ายรูปไว้ แล้วบอกไอ้โรคจิตนี้ว่าพ่อกำลังจะมาจับมึงแล้วนะ แต่ไอ้โรคจิตก็เสือกไม่ยอมรับ กล้องวงจรปิดมันจับภาพทุกอย่างไว้แล้ว และจะมีการส่งหลักฐานไปให้ตำรวจ แล้วมันจะตกงาน พวกนักข่าวก็จะไปหาครอบครัว และชีวิตของนายก็จะจบเห่แน่
終わったな。
ต่อมาน้องอิจิโนเสะก็ได้เรียกยามมาคุมตัวไอ้โรคจิตนี่ หลังจากนั้นก็ตัดภาพมาที่ด่านฟ้าของโรงเรียนโฮริคิตะที่กำลังคุยกับอาจารย์ถึงเรื่องห้องซีที่ได้ยกเลิกคำร้องเรียนเพราะอะไรหลังจากนั้นก็ได้โยงมาเกี่ยวกับพระเอก หลังจากนั้นหัวหน้าสภานักเรียนก็ได้บอกกับพระเอกว่าจงเข้าสภานักเรียนซะ แต่พระเอกกลับปฏิเสธเพราะเขามองว่ามันคงเป็นเรื่องยุ่งยากสำหรับเขา ตัดภาพมาที่ด้านนอก น้องผมม่วงคนนี้คือซาคายานากิ เมื่อทั้งสองแก๊งนี้มาเจอกันก็เกิดปากเสียงกันเล็กน้อย หลังจากนั้นพระเอกกับโฮริคิตะก็คุยเรื่องที่พระเอกกำลังหลอกใช้โฮริคิตะอยู่นั่นเอง เขานั้นได้ถามพระเอกว่าจริงๆแล้วเขาเป็นใครกันแน่ พระเอกก็คิดหนักไปยันฉากที่อยู่ในห้องโถงสีขาว และเขาก็ได้บอกโฮริคิตะว่าเขาจะพาโฮริคิตะไปให้ถึงห้อง A แต่มีข้อแลกเปลี่ยน ข้อแลกเปลี่ยนนั่นก็คือ มึงรู้ดีเกินไปละ
ตัดภาพมาที่ห้องของโฮริคิตะโอ้โหหน้าท้องนี่มันอาหารตาชัดๆซึ่งเธอเนี่ยก็ได้ตื่นไปอาบน้ำนะครับแต่ทันใดนั้นเองนะครับก็ได้มีเสียงโทรศัพท์เนี่ยมานะครับซึ่งไอคนที่โทรมานั้นคือไอหน้าจืดอายโนะโคจินะครับซึ่งโฮริคิตะเนี่ยก็ได้ตัดสายไปนะครับแต่มันก็ยังโทรมาอีกนะครับซึ่งโฮริคิตะก็ได้ตัดสินใจที่จะรับนะครับซึ่งที่อายโนะโคจิเนี่ยโทรมาเนี่ยเพราะว่าไอหน้าจืดเนี่ยพยายามจะชวนโฮริคิตะเนี่ยไปสระว่ายน้ำนะครับแต่ก็ถูกตัดสายไปตัดภาพมาที่พวกชายชุดดำนะครับไม่ผิดเรื่องละตัดภาพมาที่พวกไหนก็ไม่รู้นะที่ทำตัวลับๆล่อๆนะครับซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยพยายามที่แอบดูผู้หญิงในเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับแต่ในภาพก็ตัดมาทางโฮริคิตะที่กำลังเดินไปสระว่ายน้ำนะแต่ก็มาเจอกับสองผัวเมียคู่นี้นะครับมันไม่ใช่ผัวเมียกันเปล่าวะซึ่งหัวทองคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าคารุอิซาวะเคนะครับส่วนไอ้หน้าหล่อเนี่ยมีชื่อว่าฮิราตะโยสุเกะนะครับผมจากนั้นเนี่ยโฮริคิตะเนี่ยก็ได้มารวมตัวกับเพื่อนนะครับซึ่งประกอบไปด้วยไอ้หน้าจืดไอ้หัวชมพูโฮริคิตะแล้วก็ไอ้นมโตนะครับจากนั้นเนี่ยก็มีเพื่อนอีก3คนเนี่ยมารวมด้วยครับก็คือกลุ่มของไอ้หัวแดงไถข้างนั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนอีก2คนของไอ้หัวแดงเนี่ยก็ได้คุยกันด้วยภาษามืออย่างกับสายลับเลยนะครับแม่งโหดมากจากนั้นเนี่ยก็เป็นฉากที่พวกผู้หญิงได้เปลี่ยนเสื้อผ้านะครับซึ่งมันเป็นอาหารตาชัดๆหลังจากที่พวกพระเอกเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเนี่ยก็ได้ออกมาข้างนอกครับแต่กลับพบว่าไอ้คนที่ชื่อว่ายามาอุจิเนี่ยหายไปนะครับซึ่งนมโตนี่ก็สงสัยนะครับผมจากนั้นอีก2คนเนี่ยที่เป็นเพื่อนของยามาอุจิเนี่ยก็ทำท่าลนลานนะครับแล้วก็เปลี่ยนเรื่องกลายเป็นชวนเล่นวอลเลย์บอลชายหาดแทนนะครับแล้วก็เป็นฉากที่ชายคนหนึ่งนะทำท่าลับๆล่อๆนะครับเข้าไปในห้องน้ำหญิงนะครับจากนั้นนะครับก็มีผู้หญิง2คนนะครับเดินเข้ามาเข้าห้องน้ำนะครับแต่ก็พบว่าห้องน้ำเนี่ยทำความสะอาดอยู่นะครับซึ่งไอ้คนที่ชื่อยามาอุจิเนี่ยครับพยายามจะเอากล้องเนี่ยไปติดที่ห้องน้ำของผู้หญิงนะครับจากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดมาทางพระเอกนะครับซึ่งทางนี้นะมีคนมุงห้องน้ำเต็มเลยนะครับซึ่งผู้หญิง2คนนี้กำลังจะไปดูนะแต่ถูกห้ามไว้โดยไอ้กุ้งแห้งนะครับจากนั้นนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็ถามหาไอ้คนที่ชื่อยามาอุจิทีนึงครับเพื่อนๆอีก2คนเห็นว่าสถานการณ์ไม่สู้ดีนะครับไอ้กุ้งแห้งจึงได้ใช้สัญญามือเนี่ยบอกว่ายกเลิกแผนการนะครับจากนั้นเนี่ยยามาอุจิก็วิ่งออกมานะครับแต่กุ้งแห้งเนี่ยบอกว่าปวดท้องนะครับก็เลยวิ่งไปแทนนะครับจากนั้นนะครับภาพก็ตัดมาทางหัวโจกคนนึงครับที่มีลูกสมุนเนี่ยเยอะมากเลยนะครับและมันเนี่ยก็ได้บอกให้ลูกน้องนะครับเตะป้ายที่ขวางอยู่เนี่ยทิ้งไปแล้วมันก็ได้เดินต่อไปนะครับซึ่งไอ้หัวแดงเนี่ยก็ได้เห็นครับว่ามีสัญญาณธงเนี่ยโบกให้เขาอยู่นะครับซึ่งสัญญาณธงนี้นะหมายความว่าต้องการความช่วยเหลือนะครับมันเนี่ยเลยรีบวิ่งไปทันทีนะครับซึ่งที่หัวแดงวิ่งมาเนี่ยเพื่อที่จะมาหยุดพวกหัวโจกนะครับทันใดนั้นเองครับก็ได้มีหัวขาวเนี่ยโผล่มานะครับซึ่งหัวขาวนี่น่าจะเป็นหัวโจกเหมือนกันนะครับในขณะที่พวกมันเนี่ยกำลังเถียงกันอยู่นะครับได้มีประธานนักเรียนเนี่ยโผล่ออกมานะครับและบอกว่าที่นี่อยู่ในเขตโรงเรียนคิดจะทำอะไรกันจากนั้นนะครับไอ้พวกหัวโจกเนี่ยพยายามจะเข้าไปห้องน้ำแต่ก็ถูกขวางไว้โดยหัวแดงนะครับทันใดนั้นเองครับก็ได้มีคนตะโกนว่า นั่นมันโฮริคิตะจากนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยก็ได้ออกมาดูโฮริคิตะนะครับซึ่งโฮริคิตะเนี่ยได้พูดว่าพวกเราเป็นนักเรียนของห้องดีเป็นตัวแทนของความบกพร่องแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเราจะขึ้นไปห้อง A ไม่ได้เมื่อทุกคนฟังโฮริคิตะเสร็จเนี่ยก็ได้แยกย้ายนะครับซึ่งไอ้ประธานนักเรียนเนี่ยทำหน้าเข้มกันเลยครับแต่ภาพตอนเย็นๆนะครับซึ่งพระเอกกับนางเอกเนี่ยกำลังคุยกันอยู่นะครับซึ่งจริงๆนะครับไอ้พระเอกเนี่ยมันรู้เรื่องที่พวกผู้ชายจะแอบเอากล้องมาติดในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าผู้หญิงหมดแล้วครับคือแม่งรู้ตั้งแต่แรกแล้วอะแล้วมันเนี่ยก็ได้โทรบอกนางเอกนะครับว่าผู้ชายมันทำอย่างงู้นอย่างนี้นะครับพระเอกเนี่ยจึงได้ยอมมาด้วยนะครับคุยกันไปสักพักแหละพระเอกแม่งเสือกไปผลักนางเอกตกน้ำนะครับและพระเอกเนี่ยก็ได้ยื่นมือเข้าไปช่วยนะครับแบบจะช่วยดึงขึ้นมาจากสระน้ำครับแต่ก็ถูกนางเอกเนี่ยดึงลงไปในน้ำด้วยครับแล้วนางเอกก็บอกว่าเป็นการเอาคืนนะครับผม
ตัดภาพมาที่พระเอกกำลังคุยกับอาจารย์อยู่นั่นเอง อาจารย์ก็ได้บอกกับพระเอกว่า นายต้องถูกไล่ออก ตัดภาพมาที่เรือสุดหรูแห่งหนึ่งที่มีร้านอาหารแบบ First Class โรงละครแสดงสดสระว่ายน้ำสปาสุดหรูแม่งโคตรแพงอ่ะหลังจากนั้นก็พวกเพื่อนๆครับก็ได้ดูสาวๆเล่นน้ำใหญ่มากแล้วไออิเคเนี่ยจะสารภาพความในใจของมันให้กับคุชิดะรู้นั่นเองนะครับหลังจากนั้นอิเคเนี่ยก็ได้บอกกับคุชิดะว่าขอเรียกชื่อต้นคุชิดะได้ไหมแล้วคุชิดะก็เรียกอิเคว่าคันจินะไอ้นี่ก็ stun เลยทีเดียวนะครับโอ้ยดีใจเว้ยไอซูโดก็ได้ถามพระเอกว่าชื่อต้นของโฮริคิตะเนี่ยคืออะไรเหรอไอพระเอกก็ได้บอกว่าซูซูเนะนั่นแหละไอพวกเนี้ยคือแม่งชอบอะเนาะตัดภาพมาที่โรงอาหารโคตรหรูเลยแล้วไอยามาอุจิเนี่ยก็ได้เรียกสั่งอาหารแบบ
すいません。
ตามนั้นนะครับทุกคน คนอื่นก็มองแบบเฮ้ยมีมารยาทบ้างดิวะ แล้วไอ้หัวเขียวเนี่ยก็มาบอกว่ามึงอยู่ห้องดีใช่ปะวะ ร้านอาหารเนี่ยไม่เหมาะกับพวกมึงหรอกเว้ย ไอ้ซูโดก็หัวร้อนจับแม่งขึ้นนะครับ แต่ไอ้พี่หัวโล้นเนี่ยนะครับก็ได้บอกหัวเขียวยาฮิโกะเนี่ยมึงอย่าไปยุมันดิอะไรอย่างเงี้ย คือถ้ามึงทำอะไรไม่ดีมึงก็จะเสีย point นั่นเองนะครับ ไอพี่หัวโล้นคาราซึกิเนี่ยก็ได้เตือนซูโดว่าจะทำแบบนี้อีกครั้งหรือไง
気持ちいい。
ตัดภาพมาที่สปาสุดหรูที่น้องผมเหลืองอิจิโนเซะเนี่ยกับอาจารย์โฮชิโนมิยะเนี่ยที่กำลัง นั่นแหละ คือพวกเขาเนี่ยกำลังสนใจในตัวของอายโนะโคจินั่นเองนะครับว่ากูเล็งคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยตัดภาพมาที่ห้องของพระเอกเนี่ยที่พระเอกกำลังคิดเรื่องที่ชายคนนึงเนี่ยได้บอกให้ไล่พระเอกออกนั่นเองนะครับแต่ฮิราตะเนี่ยก็ได้มาชวนไอ้พระเอกให้เข้าสังคมกับคนอื่นแต่ฮิราตะเนี่ยจะมาปรึกษากับพระเอกนั่นเองนะครับแต่มือถือของฮิราตะมันดังขึ้นนะครับก็เลยไม่ได้ปรึกษากับพระเอกนั่นเองนะครับตัดภาพมาที่พระเอกกับโฮริคิตะนะครับกำลังนั่งคุยอยู่นั่นเองนะครับแต่ก็ได้มีหัวหน้าแก๊งจากห้องซีมาทำท่าเก๊กชวนคุยแบบกับโฮริคิตะเนี่ยและแม่งก็ได้ถ่ายรูปโฮริคิตะไว้นั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับน้องหัวฟ้าคนนี้มีชื่อว่าอิบุกินะครับเหมือนว่าแบบมึงเลิกทำเรื่องเหี้ยๆนิสัยเหี้ยได้แล้วนะอะไรแบบนั้นนะครับแต่ไอพี่ตัวใหญ่นี่นะครับก็ได้รับการโจมตีของอิบุกิเนี่ยแล้วก็จับโยนทิ้งแม่งโหมึงโคตรแรงเลยเนี่ยแรงไปเปล่าพระเอกก็ได้ถามว่าอิบุกิเป็นอะไรไหมแต่อิบุกิบอกไม่ใช่เรื่องของนายเกินเขาอุตส่าห์ช่วยนะตัดภาพมาซากุระก็ดูเหมือนพูดอะไรบางอย่างแบบตะกุตะกิอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พระเอกก็ได้มาทักซากุระนะครับมันก็ยังกังวลเกี่ยวกับการคุยกับคนในห้องเรียนนั่นเองนะครับไอ้คุชิดะเนี่ยก็ได้เข้ามาคุยนะครับไอ้ซากุระเนี่ยก็เลยกบเกลื่อนและหนีไปนะครับผมไอ้คุชิดะเนี่ยก็บอกว่ากูมาขัดเหรอถามได้มึงคิดว่ามาขัดปะล่ะไอ้พระเอกเนี่ยก็จะกลับเหมือนกันนะครับแต่ไอ้คุชิดะเนี่ยก็ได้มาจับพระเอกแล้วบอกมึงไม่เชื่อใจกูใช่ไหมไอ้พระเอกก็เลยบอกใช่ตัดภาพมาตอนเช้าไอ้พระเอกก็ตื่นมาทุกคนก็ต่างดูทิวทัศน์อันสวยงามนะครับแล้วอาจารย์เนี่ยก็ได้เรียกประชุมทุกคนนะครับคือทุกคนจะไปที่เกาะแล้วทุกคนเนี่ยต้องสวมนาฬิกาอันนี้นะครับถ้าใคร ถอดออกเนี่ยก็จะถูกลงโทษนั่นเองนะครับ แล้วก็ได้ประกาศกับทุกคนว่ามันจะเป็นการสอบพิเศษ คือต้องไปอยู่ที่เกาะร้าง1อาทิตย์นั่นเองนะครับ คือต้องอยู่ร่วมกันหาทางช่วยอะไรอย่างเงี้ย เป็นการสอบเอาตัวรอดนั่นเองนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับกับโยโคโซจิเซเรคุชิโจสกิโนเคียวชิสึเอะนะครับผม ขอต้อนรับสู่ห้องเรียนนิยมนะครับผม ตอนที่ 5 ถึงตอนที่ 8 นะครับผมก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากให้มีอีกก็กดไลค์เยอะๆเลย ก็ขอขอบคุณช่อง Gag Channel ฟูฟอง แล้วก็Yahato ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้มีอีกก็กดไลค์เยอะๆเลย